เรื่องกระทงลิขสิทธิ์นะครับยังมีปัญหาอยู่ฮะนับวันนะยิ่งมีผู้เสียหายมากขึ้นมากขึ้นนะฮะเจอเลยฮะ
อ่ะ อืมอันนี้ผมย้อนไปวันศุกร์ก่อนวันศุกร์เรายังไม่อ่ายังไม่เล่ากันใช่ไหมเมื่อวันศุกร์เนี่ยอ่าเป็นเป็นประเด็นก่อนที่ว่าบริษัท
ครับ
ที เอ ซี Consumer อ่าซึ่งเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของบริษัท ซานเอ็กของประเทศญี่ปุ่นอ่ะที่นำเข้าตัวการ์ตูนลีลักคุมะ
ครับ ครับ
ที่เป็นปัญหาที่น้อง
อ่าครับ
อายุสิบห้าโดนเนี่ย
เออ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 
เดินทางไปเข้าพบพันตำรวจเอ่อพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอ่าแล้วก็นำเอกสารไปชี้แจงปรากฏว่าได้ข้อสรุปว่าไอตัวการ์ตูนลีลักคุมะเนี่ยซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทซานเอ็กเนี่ยเขาตรวจสอบแล้วมันไม่เข้าข่าย
ครับ หมายถึงกระทงที่น้องทำ
ใช่ที่น้องทำนี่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 ไอไอตัวที่เป็นที่ที่เป็นรูปหมีอ่ะลีลัก
อ่าอ่า ขยับมาหน่อยครับขยับมาหน่อย
อ่ะ
คุมะเนี่ย
อันนี้คือกระทงที่น้องทำฮะเรามีรูปลีลักคุมะไหม
อ่า อ่า
นี่ไงนี่
นี่นี่อันนี้ครับ
ไม่ใช่หมีหมีหมีจริงๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ่า
อ่ะไอหมีจริงๆเนี่ย
มันเขาบอกเขาบอกว่าอ่ารูปทรงใบหูอะไรเนี่ยไม่มีความเหมือนตัวการ์ตูนลีลักคุมะ
มันไม่เหมือนอย่างนี้มันเป็นไงฮะ
อ่าซึ่งแล้วก็ ตัดอันนี้ตัดไปได้เลยว่าไม่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ไล่
ที่ไม่เหมือนเนี่ยนะเพราะว่าไอลีลักคุมะของจริงเนี่ยนะใบหูเนี่ยมันจะมีสีอ่ะมันจะมีหูอ่อนอยู่ข้างใน
อ่า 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 อ่า
และตาสองข้างเนี่ย
อ่า
มันตกลงมาใกล้ๆกับไอ้ขาวๆกับจมูกไงเอ
อื มแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ทีเนี้ยการไอ้การดำเนินการที่ของบริษัท
อนี่ไง
ที เอ ซี เนี่ยก่อนจะจับคุมใครเนี่ยเขาบอกว่าอ่าอันนี้เดี๋ยวนะ
มาแล้ว เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยว
โปรดิวเซอร์เราเก่งมากค่ะท่านเนี่ยอันนี้ตัว
โอ้โห
อ่า
อ่า
จริง เห็นไหมมันจะมีมันจะมีสีอ่อนอยู่ในหูใช่ไหม
อื มอ่า
และตามันจะเป็นระนาบเดียวกับจมูก
ตา
อ่า
อ่าอ่าใช่ใช่ตาจะต่ำ
อ่าใช่
อันนี้ดูเป็นลีลาคุมะที่ขี้เกียจมากเลยนะเนี่ย
นอนอยู่นอน
นอนอย่างเงี้ย
ปางสายญาติ
อ่าอ่ะคุณจะตอบไปเลย
เขาบอกว่าก่อนจะจับคุมใครเนี่ยทางบริษัทเนี่ยจะตรวจสอบก่อนว่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่
ครับ
และหากละเมิดลิขสิทธิ์จริงเนี่ยจะออกจดหมายเตือนก่อนสองครั้งให้หยุดการกระทำผิดถ้าไม่แก้ไขจะส่งตัวแทนไปดำเนินคดีเขาบอกกรณีที่เกิดขึ้นน่ะกับนายประจักษ์เนี่ยเขาบอกว่าไม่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 เกี่ยวกับทางบริษัทแล้วนะอ่า
อืม อ่าก็แสดงว่าน้องอายุสิบห้าเนี่ย รอดพ้นข้อหานี้แล้วเตรียมฟ้องกลับฮะ
อ่า พลตำรวจเอกวิรชัยบอกว่าส่วนกรณีนายประจักษ์เนี่ยที่อ้างเป็นตัวแทนของบริษัทเวอริเช็คเนี่ยฮะที่เป็นตัวแทนของลิขสิทธิ์ของซานเอ็กเนี่ย
อืม
ครับ
ยืนยืนยันว่ามีอำนาจในการปราบปรามนั้นนะทางบริษัทซานเอ็กระบุว่า ไอทางบริษัทเวอริเช็คที่ที่นายประจักษ์เป็นตัวแทนอยู่เนี่ยถูกยกเลิกสัญญาไปแล้วไม่มีอำนาจไปจับกุมปรับหรือเรียกค่าเสียหาย ครั้งนี้ก็จะเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์นะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเรียกนายประจักษ์เนี่ยพร้อมกับผู้บริหารบริษัทเวอริเช็คเนี่ยมาสอบสวนถึงขบวนการว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยไปแบ่งค่าปรับใครบ้าง
ครับ
แต่แต่ประเด็นนี้
นะฮะ
นายประจักษ์เขาตอบ
อันนี้
ตอบโต้นะว่าว่าเพิ่งเลิกสัญญาเมื่อวันที่หก
อืม
พฤศจิกายนนะฮะจำไม่ผิด
อืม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 
อ่าแล้วก็อ่าทางอ่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะให้ทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมาเนี่ย
ครับ
อ่าเรียกมาสอบปากคำต่อไป
อ่า
อ่าอันนี้ก็วันศุกร์นะแล้วก็มีช่วงเย็นทางพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรอ่าตำรวจภูธรภาคสาม
ครับ ครับ
ครับ
ลงนามคำสั่งให้พันตำรวจเอกคเชนเสตปุตตะนะฮะผู้กำกับการสภ.เมืองนครราชสีมาเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสามเป็นเวลาสามสิบวันแล้วก็ให้พันตำรวจเอกสนธยาแต่แดงเพชรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมารักษาการในตำแหน่ง
อืม
ครับ
ผู้กำกับการสภ.เมืองแทน
นะ นี่ไงก็
ทีนี้ส่วนความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
ทางผู้สื่อข่าวเราเนี่ยไปคุยกับทางน้องตัวน้องอายุสิบห้าที่บ้านที่จังหวัดนครราชสีมาเจ้าก็พบว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังเร่งทำกระทง
อืมอืมอืม ครับ
เป็นไอศครีมอยู่เลยเพื่อส่งส่งให้ห้างสรรพสินค้า
อืม
ก็เขาบอกว่าคราวนี้จะไม่มีลายการ์ตูนแล้ว
อ๋อมีออเดอร์เข้ามา
ครับ
ก็จะเอาเอาเงินรายได้มาเป็นทุนการศึกษาน้องเขารู้บอกว่ารู้สึกโล่งใจนะแล้วก็มีกำลังใจดีขึ้นมาที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
เยอะแยะเลยแล้วก็ที่ประเด็นของตัวเองเนี่ยเป็นการจุดประเด็นให้ผู้เสียหายรายอื่นเนี่ยเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม
ครับ ครับนอกเหนือจาก
ครับ
เนี่ยฮะนอกเหนือจากที่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยนะในกรุงเทพเนี่ย
นะ
ก็มีการเข้ามาแจ้งความนะเมื่อวานนี้นะคุณเติ้ลฮะ
ครับ ครับนางสาวผมหอมเนี่ยหลวงหลวงที่ราชเป็นชาวลาวเนี่ยเข้ามาแจ้งความ
อืม ครับ
กับทางตำรวจสน.พญาไทว่าถูกนายภูมิภากรถิ่นสุวรรณหรือนันกิ่งเพชร
นี่นี่คนคนนี้คนนี้มีคนจองกฐินเยอะ
อ่าคนนี้เลย ที่อ่า
เป็นมือขวานายประจักษ์
อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามอ่าสินทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทนิวสตาร์มีเดียเข้าไปล่อซื้อถุงผ้าลายการ์ตูน มังกี้ดีลูฟี่
ครับ
ไอเรื่องวันพีซเนี่ย
ครับ
วันพีช
สิบชุดราคาชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ขู่กรรโชกทรัพย์เขา สามหมื่น บาท
อืม
เอ่อเหตุเกิดเนี่ยเมื่อช่วงปีหกหนึ่ง
ครับ
ปีที่แล้วแต่พอพอเจ้าเจ้าตัวเขาเห็นว่าถูก
อืม
มีมีเคสกรณีน้องสิบห้าขึ้นมาเนี่ยน้องอายุสิบห้าขึ้นมาก็เลยมาแจ้งความเอาดำเนินคดีในข้อหากรรโชกทรัพย์
อืม ครับ อืม
ที่นครสวรรค์ก็มีนางสาวสุดาทิพย์ดวงจินดาแม่ค้าออนไลน์เนี่ยอ่า
อืมอืม
อ่ามาแจ้งความดำเนินคดีเรื่องที่ถูกแก๊งละเมิดไอ้ที่อะไรอะไรนะ
แก๊งรีดทรัพย์ตอนแรก
อ่าแก๊งรีดทรัพย์เนี่ย สั่งซื้อลูกเสื้อผ้าลูกเป็ดเหลืองสามตัว
ครับ
เออแล้วก็ให้เอาไปส่งปรากฏว่าเขา โดนรีดเงินไป สองหมื่นห้าพัน แต่เจ้าตัวไม่ยอมนะ
โอ้ อืม
ยอมจ่ายขอประกันตัวกับทางตำรวจ ห้าหมื่น บาทไปสู้คดี
เออนี่ฮะต้องมีคนสู้อ่ะ
แล้วก็สอบถามไปกับทางทางบริษัทแล้วเนี่ยทางบริษัทอ่า จี เอ็ม Store and Cafe เนี่ยเจ้าของแบรนด์ บี ดัก ไทยเนี่ย
ครับ
ไทยแลนด์เนี่ยซึ่งเป็นไอเจ้าของลิขสิทธิ์ไอตัวแทนลิขสิทธิ์จาก ฮ่องกงแต่รายเดียวเนี่ยเขาบอกก็ยืนยันว่าไม่เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์นะ
อืม ครับ อืมอืม มีอีกที่หนึ่งฮะที่กำแพงเพชรฮะนี่ฮะนักข่าวของเราได้รับร้องเรียนจากคุณคัคนางเกตวงอายุสามสิบห้าปีครับ
ครับ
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 เป็นชาวอำเภอพานกระต่ายกำแพงเพชรฮะเขามีอาชีพสานตะกร้าจากเส้นใยพลาสติกขายตามตลาดนัดคนเดินงานโอท็อปต่างๆเนี่ยนะแล้วก็แน่นอนนะ เฟซบุ๊ก มันดังใช่ไหม
อืม ครับ
ก็ขายทาง เฟซบุ๊ก ด้วย หารายได้มาเลี้ยงดูลูกชายวัยห้าขวบครับป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฮะ
ครับ
นี่ฮะเล่าทั้งน้ำตาครับคุณคัคนางบอกว่าเคยตกเป็นเหยื่อแก๊งรีดลิขสิทธิ์เหมือนกันนะถูกล่อซื้อให้ทำสินค้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก นี่แหละให้ทำถุงพลาสติกสานใส่แก้วน้ำพร้อมติดลายการ์ตูนโดเรมอนยี่สิบใบใบละแปดสิบบาทนัดให้มาส่งที่เขตเทศบาลตำบลพานกระต่ายยี่สิบสี่มิถุนายนกลางปีที่ผ่านมา
อืม
ครับ
ถูกจับฮะรีดเงินไป สามหมื่น บาทตัวเองนะต้องเอาทองคำที่มีอยู่ไปจำนำมาจ่ายเงินไอ้พวกนี้ฮะเจ็บใจก็เจ็บใจอุ้มลูกพิการร้องขอความเมตตาแล้วก็ไม่ได้รับความเห็นใจฮะโอ้โหมันเลวจนไม่รู้จะพูดยังไงฮะเรื่องนี้นะ คุณแม่คนนี้บอกว่าระหว่างที่ถูกจับก็พยายามขอดูบัตรของคนกลุ่มนี้ด้วยแต่ก็ถูกปฏิเสธจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปมันก็ไม่ให้ถ่าย
อืม
ตอนนั้นก็ตกใจแต่ก็รู้สึกเสียใจมากเพราะว่า ตัวเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้วนะฮะลำบากทั้งต้องทำงาน
อืม
เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูลูกที่ห้าขวบแทนที่จะไปวิ่งเล่นวิ่งซนเรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นเขาเนี่ยนะมันทุกข์ใจอยู่แล้วฮะมาเจอคนเลวระยำพวกนี้เนี่ย
ครับ เด็กก็ป่วย
โอ้โหเขาทนไม่ไหว
คือเขาก็ทำลายปกติใช่ไหมเขาให้เขาทำลายโดเรมอนเพื่อจับเขา
พอ อืมใช่ฮะ อืมพอเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็เลยเอ่อเนี่ยมาร้องกับนักข่าวนี่ฮะเดี๋ยวก็คงจะมี
อืม
คนไปรับเรื่องร้องเรียนจากนี่คุณแม่คนนี้แหละนะครับ
ก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะครับใครอยู่ใกล้ๆครับ
นี่ฮะที่พานกระต่ายใช่ไหม
ครับ
ดูฮะโอ้โห นี่ฮะตอนนี้นี่จะห้าสิบแล้วนะผู้เสียหายนะฮะ
อืม
เออนี่ ผู้บังคับการภูธรรัฐนครราชสีมาก็ยืนยันว่าจะเดี๋ยวนี้กำลังเตรียมแล้วล่ะนะฮะกำลังสอบปากคำผู้เสียหายให้ได้ครบถ้วนที่สุดนะฮะเพื่อที่จะเอาผิดแก๊งนี้ยกโขยงเลยนะครับ